ทั้งกับผมแล้วก็ทั้งท่านหญิงเนี่ยในฐานะท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์เราทำงานกันกลมเกลียวเราก็จะเข้าอกเข้าใจกันและต่างคนต่างทำงาน ประโยชน์สูงสุดมันตกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยทั้งนั้นนะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะเป็นวันที่ผมอยากจะกราบเรียนต่อสื่อมวลชนว่า สิ่งต่างๆที่ท่านเข้าใจผิดนั้นได้โปรด ได้เข้าใจด้วย เราทั้งสองนี้ทำงานกลมเกลียวกันอย่างจริงจังนะฮะ ไม่เชื่อท่านลองสอบถามบรรดาท่านสมาชิกพรรคของพรรคเพื่อไทยทุกคนได้เลย ทุกคนเข้าใจนะฮะแต่แน่นอนนะในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานทำการนั้นนะมันก็ย่อมมีสิ่งที่อาจจะเข้าเข้าใจกันหมายว่าติดขัดกันบ้างแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่แก้ไขได้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเรียนด้วยความเคารพว่าผมขอยืนยัน ว่าผมทำงานในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ทำงานประสานงานกับท่านประธานยุทธศาสตร์ท่านคุณหญิงสุดารัตน์ มาโดยตลอดแล้วไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะฮะผมเรียนอย่างนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตหญิงได้ไหมครับ
ค่ะ ก็ กราบเรียนท่านหัวหน้าพรรคนะคะแล้วก็ พี่น้องเพื่อไทยท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ก็อย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ย ในข้อเท็จจริง พรรคเพื่อไทยเนี่ยเรา มีการทำงานนะคะอย่างกลมเกลียวกันนะ มีการหารือกันและต่างคนต่างทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยอย่างเข้มแข็ง เพื่อเสริมสร้างให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะแล้วก็สามารถเป็นที่พึ่ง เป็นที่หวัง ในยามที่ประชาชนเนี่ยกำลังท้อแท้หมดหวังต่อปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจนะคะซึ่งส่งผลไปสู่ปัญหาอื่นๆพรรคเพื่อไทยเราไม่มีเวลามาทะเลาะกันค่ะ เพราะว่าทุกคน ที่ได้รับเลือกตั้งมานั้น ล้วนได้รับเลือกตั้งมาจากความไว้วางใจของพี่น้องประชาชน และเขาคาดหวัง กับพรรคเพื่อไทยมากที่สุด ในการที่จะให้ช่วยเป็นปากเสียงและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ดังนั้นก็กราบเรียนนะคะว่า ข่าวที่ออกมาในระยะเวลา อาจจะประมาณ สองสาม อาทิตย์เนี่ย พวกเราไม่สบายใจ เพราะว่าเป็นแหล่งข่าวซึ่งเราไม่ทราบว่าเป็นใคร นะคะ เอ่อเป็นสิ่งที่เป็นแหล่งข่าวที่ออกมาทำลาย ความเชื่อมั่นต่อประชาชนต่อพรรคเพื่อไทย ซึ่งมันไม่เป็นจริง ในช่วงโควิดนั้นสสทุกคนทำงานอย่างหนัก นะคะ ลงพื้นที่ทำงานอย่างหนักถึงแม้ว่าสภาจะปิด เมื่อเปิดสภามาต้องอภิปรายดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ อภิปรายในทุกเรื่อง แล้วก็ยังทำงานภายใต้การนำของหัวหน้าสมพงษ์อย่างเข้มแข็งในสภา นะคะ ดังนั้นเนี่ย เรา ไม่สบายใจ กับข่าวที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากที่จะทำความเข้าใจนะคะ กับทุกทุกท่านนะคะ ส่วนเรื่องที่พยายามจะไปผูกโยงกับสมาชิกที่อาจจะออกไปตั้งพรรค เราก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าเราเข้าใจ นะคะ ก็มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นกติกากลไกแบบนี้ที่ ต้องการที่จะไม่ให้พรรคเพื่อไทยได้ปาร์ตี้ลิสต์ ดังนั้นผู้ที่ เอ่อ เป็นนักการเมือง แล้วก็เขาก็ต้องเข้าสภาเนี่ย เขาได้ไปช่วยกันทำพรรคขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องดีทั้งนั้น แล้วเราก็มั่นใจว่าคนที่เข้าไปไม่ว่าจาก พรรคเราหรือจากซีกประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็ยังอยู่ซีกประชาธิปไตย เป็นเรื่องดีทั้งนั้นนะคะ เราไม่ได้ขัดข้องอะไรเลย และเป็นเรื่องที่ ที่ เป็น ความจำเป็น จากกติกาที่บิดเบี้ยว รัฐธรรมนูญที่บิดเบี้ยวนะคะ เราเข้าใจดีนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ
ครับก็ กราบเรียนสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเอง ในฐานะประธานวิป ซึ่งต้องทำงานร่วมกับสส ทุกคนในขณะเดียวกันก็ต้องทำงาน ภายใต้ท่านหัวหน้าพรรคและท่านประธานยุทธศาสตร์ ถ้าหากว่าทั้งสองท่านไม่เป็นเอกภาพ คนที่จะทำงานยากที่สุดคือผม จะลำบากมากและก็ท่านเลขาธิการพรรค ก็จะลำบากมากและทำงานไม่ได้เลย แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ผมเองทำงานอย่างมีความสุข นะครับ แล้วทำงานไม่สับสนอะไร ก็รับปฏิบัติสัญญาณจากพรรคชัดเจน ท่านหัวหน้าพรรคท่านประธานยุทธศาสตร์ก็ได้มอบหมายภารกิจ ชัดเจนแล้วผมก็ทำงานกับเพื่อนสสได้ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นข่าวที่ปรากฏออกมา จะด้วยแหล่งข่าวใดก็ตามนะ ก็ขอความเป็นธรรมว่า มันไม่เป็นความจริง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ในฐานะที่สัมผัสกับเพื่อนสส กับทุกคนเนี่ย ข่าวที่ออกมาทำนองว่าพรรคเพื่อไทยแตกแยกพรรคเพื่อไทย ไม่เป็นที่พึ่งได้แล้วเนี่ย เป็นความทุกข์ของสสในพื้นที่ ซึ่งประชาชนสมาชิกพรรคเราก็สงสัยซักถามซึ่งเราก็ชี้แจงไป เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นการเจตนาปล่อยข่าวให้พรรคเสียหายเนี่ย ก็ต้องขอพึ่งสื่อมวลชนนะครับให้ไปช่วยนำเสนอในข้อเท็จจริง แต่ถ้ามีบุคคลใดที่เจตนาจะทำอย่างนี้เนี่ย ให้เกิดเรื่องอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องขอนะครับขอว่าอย่าได้ทำอย่างนั้นเลย เราเข้าใจทุกคนที่เหมือนท่านประธานยุทธศาสตร์ท่านหัวหน้าพรรคพูด การไปตั้งพรรคนี่เป็นเรื่องปกติควรส่งเสริมด้วย แล้วเป็นความจำเป็นที่ทุกท่านจำเป็นต้องไปตั้งด้วยเพราะรัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าการไปเนี่ย การสื่อสารหรือว่าการ เสนอต่อเนี่ยไม่ทราบเสนอถูกหรือผิดผมเชื่อว่า ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าจะต้องกลับมามีผลที่จะทำให้พรรคเดิมเสียหาย ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นเจตนาของท่านเหล่านั้น ถ้าเป็นเจตนาจริงๆผมก็คิดว่า ท่านจะต้องให้ความเห็นใจกับเพื่อนสส เขต ทั้งนี้ทั้งนั้นจนถึงนาทีนี้เนี่ยนะครับผมยังมั่นใจแล้วก็ยังสบายใจว่า เราที่อยู่ แล้วก็สมาชิกที่ไปยังเข้าใจกันแล้วก็ยังคิดว่าจะต้องทำงานร่วมกันในอนาคตอีกยาว เพราะแน่นอนที่สุดก็คือจะตกไหนก็แล้วแต่ยังอยู่ที่ฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนเดิม ครับ มั่นใจอย่างนั้นเพราะนั้นเรื่องเล็กน้อยมากที่เกิดขึ้นแต่พอดีการสื่อสารผิดพลาดมันเลยเป็นทุกข์ คนที่ทุกข์มากที่สุดคือเพื่อนสส เขตนะฮะเรื่องนี้ก็โดยเฉพาะยิ่งสสอีสาน ได้รับการพาดพิงอยู่พอสมควรก็อยากจะให้ท่านประธานภาคอีสาน ได้พูดถึง จริงๆแล้วสสอีสานเป็นยังไง
ครับ ครับกลับเรียนท่านหัวหน้าท่านประธานยุทธศาสตร์ท่านเลขาท่านประธานวิป แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนครับว่า วันนี้ผมในฐานะที่เป็น ประธานสสอีสานแล้วก็เพื่อนสสอีสานนะครับ เรามีความเหนียวแน่น กลมเกลียวนะครับที่จะอยู่พรรคเพื่อไทย ด้วยความหวังของพี่น้องประชาชนชาวอีสาน ให้ความไว้วางใจเราตั้งแต่ไทยรักไทย พลังประชาชนและเพื่อไทย ผมเชื่อว่าเพื่อนสสทุกคนครับ ไม่หนีไปไหนครับจะอยู่พรรคเพื่อไทยจะช่วยกอบกู้ประชาธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชนชาวอีสานที่มอบความไว้วางใจให้กับพวกเราครับ
ผมผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งฮะ เพื่อ ยืนยันถึงความเป็นเอกภาพ ก็ดูที่ผลงานการบริหารงานที่พรรคเพื่อไทยวันนี้ยังเดินหน้าอย่างมีประสิทธิภาพกลไกทำงานทุกส่วนยังเป็นปกติ การอภิปราย พระราชเงินกู้พรกเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ภูมิใจในผลงานนะครับว่าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ ของเราเนี่ย ได้แสดงผลงานทำหน้าที่ได้อย่างดี ที่ดีเพราะอะไรครับเพราะการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นท่านหัวหน้าท่านประธานยุทธศาสตร์จนไปถึงวิทยากรพี่เลี้ยงสสเก่าสสใหม่ในพรรคก็ทำงานเป็นระบบก็ทำให้ผลงานออกมาดีส่วนที่ถัดไปก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาขลุกขลักบ้าง อันนั้นเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราเพิ่งกลับเข้ามาเป็นสส การผสมผสานประสบการณ์เก่าใหม่ พรรคเก่าพรรคใหม่ พรรคเพื่อนพรรคร่วมฝ่ายค้าน ยังต้องมาแชร์ประสบการณ์เรียนรู้กันอีกเยอะขลุกขลักแต่พอเข้าที่แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าการอภิปรายครั้งล่าสุดเนี่ยเราพอใจนะ แล้วยังเชื่อว่าต่อไปนี้เนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆรวมทั้งงานด้านนอกสภาในสภา งานบริการพี่น้องประชาชนอีก อันนี้เป็นบทพิสูจน์ได้ว่าความเป็นเอกภาพของพรรคเนี่ยมันสะท้อนออกมาเป็นรูปธรรม
แล้วก็ต้องขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะฮะ ที่ได้ มาช่วยทำข่าวเรื่องนี้ความจริงในลักษณะนี้เนี่ย เราควรจะ บอกท่านมาตั้งนานละแต่ว่าเราเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องที่เราทั้งสองคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหญิงกับผมได้ทำงานกลมเกลียวกันมาโดยตลอดมันไม่ได้มีอะไรเลย นะฮะท่านมี จะสอบถามอะไรเชิญได้เลยนะฮะ
เราได้
อ๋อ
เราได้เคยพูดคุยกับผู้ที่ออกไปตั้งพรรคบ้างไหมคะว่า
อ๋อ อันนี้จะก็คุยกันอยู่เขาไม่ไม่มีอะไรปกติแล้วก็ในเรื่องอย่างที่คุณหญิงได้บอกว่าการตั้งพรรคมันปกติ อันนี้ผมจะเรียนอย่างนี้ ในขณะที่ มองภาพดูว่า บางทีรัฐบาลเนี่ย อาจจะอยู่ใน ในในใน ภวังค์ที่โซเซหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็ย่อมมีบุคคลอะไรต่างๆที่คิดอ่านที่จะต้องเตรียมตัว เตรียมตัวการเตรียมตัวนี้ก็เช่นเดียวกันอย่างสมัยก่อนเพื่อไทยกับไทยรักษาชาติเหมือนกันก็เตรียมตัวก็เป็นในแนวนั้นนะไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแปลกใดๆเลยเพราะฉะนั้นในในในสิ่งอันนี้ มันก็เป็น พวกกันเพื่อนฝูงกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็คุยกันอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มีสิ่งใดเลยนะครับ อ๋อไม่มีครับอันนี้เด็ดขาดไม่มีเพราะว่าในรัฐ มันมันเกี่ยวกับเพราะรัฐธรรมนูญมันกำหนดไว้อย่างนั้นนะนะฮะ พรรคเพื่อไทยนี่ เรามีแต่สสครับเขตทุกคน แล้วก็สสเขตที่เราได้รับมาเนี่ยนะฮะ เพราะถ้ามีร้อยกว่าคนแล้วคนที่ได้คะแนนสูงสุดก็อย่างเด็กก็ห้าหมื่นหกหมื่นอย่างผมก็ได้สี่หมื่นนั่นก็หมายถึงว่าผมได้สี่หมื่นเนี่ยผมติดลบนะไปสามหมื่นเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยนี่ติดลบเป็นล้านเป็นล้านคะแนนแล้วสองล้านนะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีทางที่จะได้สสปฏิริษีอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจเรามุ่งเน้นในเรื่องนี้อยู่นะฮะเพราะเรามีขุนพลของเราเด็ดขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอีสานนะ
มาถึงวันมันมาถึงวันนี้แล้วค่ะ คือการแถลงข่าววันนี้เนี่ย มันก็แสดงว่าก้าวไกลจะย้ายไปอยู่พรรคใหม่ พรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็เปิดกว้างเลยใช่ไหม
อ๋อไม่ ผมเชื่อว่านะฮะพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่อยู่สองผู้แทนร้อยสามสิบกว่าท่านเนี่ยไม่ไปไหนอ่ะอยู่เพื่อไทยนี่แหละนะฮะการที่อาจจะมีพิจารณาที่จะต้องไปทำใหม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่าก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอาเอาปฏิริษีเพื่อไทยไม่มีให้ปฏิริษี
ที่เราพยายามขับเคลื่อนในเรื่องของการตั้งพรรคใหม่แสดงว่าเราประเมินแล้วใช่ไหมคะว่ารัฐบาลนี้อาจจะอยู่ไปหกเทอม
อันนี้มันมันมันเราไม่ได้ขับเคลื่อนมันเป็นเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ความคิดของบุคคลซึ่งผมเรียนว่าในเมื่อมองดูในสภาพรัฐบาลเนี่ยมันกำลังจะเพลี่ยงพล้ำเอ้ยไม่แน่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนมันก็อาจจะมีปัญหานะเพราะงั้นก็เตรียมตัวอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองแล้วไม่ใช่เฉพาะที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยผมคิดว่าพรรคอื่นๆก็เตรียมกันอยู่แล้วคุณก็เห็นเนี่ยพรรคพรรคอะไรเอาเอาพรรคในในส่วนของของรัฐบาลเนี่ยก็เตรียมกันอยู่เหมือนกันคุณก็ฟังข่าวกันแล้วกันนะเพราะฉะนั้นทำกันอย่างนี้ทุกคนต้องเรียนให้ฟังว่าอันนี้สบายใจนะฮะ
แต่แต่คนที่ย้ายออกไปตั้งพรรคก็เป็นคนเก่าของพรรคทั้งหมดเลยอะค่ะ
มันไม่เป็นปัญหาเนี่ยคนคนเก่าคนใหม่มันก็มันก็ทั้งนั้นนะนะผมผมก็ไม่รู้ว่าฝ่ายรัฐบาลนั้นคนเก่าหรือเปล่าที่ย้ายกันไปก็ทั้งนั้นน่ะนะ
ผมเพิ่มเติมนิดนึง
เออเชิญ
ถ้ารัฐธรรมนูญไม่แบบนี้นะ ผมเชื่อว่าทุกท่านอยู่ที่เดิมหมด พอรัฐธรรมนูญมันเป็นแบบนี้ แล้วท่านเหล่านั้นไม่มั่นใจว่าจะแก้ไขได้ ท่านไม่มั่นใจว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ มันยังคงเดิมเนี่ย ท่านก็จำเป็นต้องแสวงหาหนทางที่ท่านจะได้ทำงานการเมือง ก็คือต้องไปตั้งพรรคเพื่อหาที่ยืนท่านเอง แล้วเมื่อได้ที่ยืนแล้วนี่ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจับมือกันเหมือนเดิม ทำงานการเมืองร่วมกันเป็นปกตินะครับ เพราะน่าเห็นใจท่านด้วยซ้ำไป ถ้าเราดึงท่านไว้เนี่ย ท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะทำงานการเมือง แต่ท่านไปอย่างนั้นเราเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วมีทางใดที่เราจะช่วยกัน ยินดีช่วยด้วยครับ
ท่านขาอย่างนี้นะคะพรรคเพื่อไทยมีกระแสแตกไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้กรณีคุณลดาวัลย์ก็ไปตั้งพรรคใหม่กรณีคุณชัชชาติก็ออกจากพรรคแล้วคุณแทน
มันก็เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญนะเรื่องของรัฐธรรมนูญ คุณคุณก็คิดดูสสเขตผมไม่ได้ลาออกสักคน ยังอยู่อยู่
คือคือเราพูดได้เต็มปากไหมครับว่าพรรคใหม่ที่จะมีการตั้งหรือว่าเป็นกลุ่มต่างๆเนี่ยจะเป็นสาขาใหม่ของเพื่อไทยอะครับ
มันไม่เกี่ยวกับลาออกแต่หมายถึงว่าความที่ว่าในแนวทางการเป็นประชาธิปไตยด้วยกันนั่นแหละ แล้วก็
ก็คือด้วยเหตุผลรัฐธรรมนูญทั้งหมดก็เลยมีการตั้งกลุ่มใหม่
มันจะมีอีกเยอะ ถ้าสมมติรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คุณคิดว่ามันจะมีตั้งพรรคกัน สามสิบสี่สิบ พรรคเลย ไม่มี
ในส่วนของยุทธศาสตร์นี้เรากังวลเรื่องของสมองไหล
ในเรื่องของสมองไหลมันก็ยังอยู่ครบถ้วนนะไม่เห็นมีอะไรเท่าที่ผมดู แล้วก็ทุกคนก็ จุนเจือให้ความ อะไรความความคิดความอ่านให้กับทางพรรคอยู่ตลอดเวลา ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น นะเอาขอบคุณมากนะขอบพระคุณครับแล้วก็วันหลังเจอกันใหม่ที่พรรคก็ได้นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ เฮ้ย น้ำระเหยไปได้ไง ก็พี่บอกไม่กิน ผมน้ำหน้าอยากไม่กินไม่ได้เห็นเขาพูดอยู่นะยื่นไปยื่นมา
ขอบคุณมากค่ะพี่